ข้อมูลเบื้องต้นของผู้เสนอขอรับรางวัล ดร.รัชนี พันออด เกิดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2512 ปัจจุบันอายุ 52 ปี อยู่บ้านเลขที่ 8 หมู่ 7 ตำบลนาวุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี วันที่เริ่มบรรจุรับราชการ วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 รวมระยะเวลารับราชการ 29 ปี ประสบการณ์ทำงานตามประเภทที่ขอเสนอรับรางวัล รวมเวลา 16 ปี 11 เดือน ตำแหน่งหน้าที่หรือตำแหน่งงานในปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย วิทยาลัยครูสวนดุสิต ครุศาสตร์บัณฑิต คอมพิวเตอร์ศึกษา สถาบันราชภัฏเพชรบุรี ประกาศนียบัตรบัณฑิตศึกษา การบริหารการศึกษา สถาบันราชภัฏเพชรบุรี ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กรุงเทพ ระดับปริญญาเอก ศึกษาศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต การบริหารการศึกษา และผู้นำการเปลี่ยนแปลง มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย จังหวัดปทุมธานี ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2536 ถึง 2547 ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน โรงเรียนเทศบาล 1 วัดแก่นเหล็ก รัตนกรัตอนุสรณ์ ปีพุทธศักราช 2548 ถึง 2556 ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1 วัดแก่นเหล็ก รัตนกรัตอนุสรณ์ ปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2558 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 วัดแก่นเหล็ก รัตนกรัตอนุสรณ์ ปีพุทธศักราช 2559 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 วัดชัยสุรินทร์ วันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส ดร.รัชนี พันออด ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส ได้บริหารจัดการศึกษาโดยยึดมั่นในหลักจรรยาบรรณและมาตรฐานวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาเป็นอย่างดี อีกทั้งได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษาในทุกมิติ อาศัยความร่วมมือจากเครือข่ายที่มีความเข้มแข็ง ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงได้นำรูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถภาพในการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 Up Doer Model ของครูโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาสมาใช้พัฒนา ทำให้ครูและบุคลากรทุกคนสามารถทำงานร่วมกันจนประสบผลสำเร็จ และถือเป็นอีกหนึ่งกลไกหลักในการขับเคลื่อนงานของสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.รัชนี พันออด ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส ดิฉันได้มาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดเทศบาลเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2559 ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ดิฉันจะมีประสบการณ์การเป็นผู้บริหารผ่านมาถึง2โรงเรียน แต่บริบทของแต่ละโรงเรียนย่อมต่างกัน ดิฉันได้เริ่มศึกษาบริบทของโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาสในด้านต่างๆ เมื่อพิจารณาแล้วพบว่าบุคลากรของโรงเรียนคือข้อได้เปรียบของโรงเรียนนี้ เนื่องจากบุคลากรส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงานและเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ หลากหลาย ที่สำคัญมีใจรักองค์กร ต้องการพัฒนางานด้านวิชาการ พัฒนานักเรียน และพัฒนาโรงเรียนให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ส่วนข้อเสียเปรียบที่ดิฉันพบคือ รูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงรูปแบบการทำงานของบุคลากรทุกฝ่าย ยังไม่พัฒนาให้เข้ากับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ทั้งนี้เพราะศตวรรษที่ 21 ถือเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายความสามารถของมนุษย์ เป็นยุคที่โลกต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งแวดวงการศึกษาทั่วโลกต่างก้าวพ้นรูปแบบการเรียนการสอนที่ใช้ครูเป็นศูนย์กลาง มาเป็นการเรียนรู้ในแบบกระบวนทัศน์ใหม่ เรียกได้ว่าเป็นการจัดการศึกษายุคฐานแห่งเทคโนโลยี หรือ Technology Based Paradigm เมื่อได้ทราบถึงปัญหาและพิจารณาเป้าหมายที่บุคลากรทุกคนมีความต้องการที่สอดคล้องกันแล้ว ดิฉันจึงได้คิดค้นพัฒนารูปแบบการบริหารที่ตรงกับบริบทของโรงเรียน และเป็นรูปแบบการบริหารที่จะนำพาบุคลากรให้ทำงานไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อเป้าหมายหลักคือการนำพาองค์กร บุคลากร และนักเรียนสู่ความสำเร็จยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต ซึ่งรูปแบบการบริหารดังกล่าวที่ได้พัฒนาขึ้น คือ รูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถภาพในการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 Art Doer Model ของครูโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส การพัฒนารูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถภาพในการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ของครูโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส ดำเนินการตามกระบวนการ 7 ขั้น คือ ขั้นตอนที่ 1 Awareness A สร้างความตระหนัก ดำเนินการในการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ของครู โดยให้ครูศึกษาหลักการ แนวคิด นโยบาย เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ของหน่วยงานทางการศึกษาต่างๆ และศึกษาถึงแนวคิด หลักการ ในการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 และดำเนินการให้ครูได้วิเคราะห์ วิจารณ์ ถึงคุณค่าความสำคัญ และผลที่มีต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามความต้องการของสังคมไทย และสังคมโลกในปัจจุบัน ขั้นตอนที่ 2 Reference Group R สร้างครูกลุ่มอ้างอิง ดำเนินการพัฒนาครูกลุ่มอ้างอิง ด้านการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 โดยให้ครูแต่ละระดับชั้นเรียน คัดเลือกครูที่มีความรู้ ความสามารถในด้านการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 และเป็นครูที่เป็นที่ยอมรับนับถือ ทั้งด้านวิชาการและการปฏิบัติตน ระดับชั้นละ1คน และดำเนินการพัฒนาครูกลุ่มอ้างอิง ให้มีความรู้และทักษะด้านการจัดการรู้สู่ศตวรรษที่ 21 เป็นอย่างดี รวมทั้งเสริมสร้างเทคนิคในการถ่ายทอดเทคนิคในการกำกับติดตาม และทักษะทางสังคมให้เกิดความชำนาญ ขั้นตอนที่ 3 Planning P การวางแผน การดำเนินการพัฒนา เป็นการวางแผนการดำเนินงานในการพัฒนาสมรรถภาพในการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ของครู โดยมีการวางแผนในการสร้างครูกลุ่มอ้างอิง และดำเนินการวางแผนในการพัฒนาสมรรถภาพในการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ของครู ขั้นตอนที่ 4 Doing D ดำเนินการพัฒนา ดำเนินการให้ครูจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 โดยครูดำเนินการ 4 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นที่ 1 Doing for Design ดำเนินการให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวศตวรรษที่ 21 ขั้นที่ 2 Doing for Development ดำเนินการให้ครูปรับปรุงพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวศตวรรษที่ 21 ขั้นที่ 3 Doing for Implementation ดำเนินการให้ครูนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวศตวรรษที่ 21 ไปทดลองใช้ ขั้นที่ 4 Doing for Evaluation ดำเนินการให้ครูประเมินผลและปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวศตวรรษที่ 21 การดำเนินการทั้ง 4 ขั้นตอนอยู่ภายใต้การสนับสนุน ส่งเสริม และกำกับติดตามของครูกลุ่มอ้างอิง ขั้นตอนที่ 5 Observation and Reflection O การสังเกตและการสะท้อนผล ดำเนินการให้ครูกลุ่มอ้างอิง และครูผู้สอน ร่วมกันสังเกตและสะท้อนผลในการดำเนินการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 โดยดำเนินการสังเกตและสะท้อนผลทั้ง 4 ขั้นตอนของการดำเนินการพัฒนา ขั้นตอนที่ 6 Evaluation and Development E การประเมินผลและปรับปรุง ดำเนินการให้ครูกลุ่มอ้างอิง ครูผู้สอน ผู้เชี่ยวชาญ และผู้วิจัย ได้นำเสนอผลการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ทั้งด้านกระบวนการ การจัดการเรียนรู้ และผลลัพธ์ที่ได้ และให้มีการเสนอแนะ เพื่อการปรับปรุง พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ของครูแต่ละระดับชั้น ขั้นตอนที่ 7 Recognition R การยกย่องชมเชย ดำเนินการให้ครูผู้สอนที่มีผลงานการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ได้นำเสนอผลงานต่อเพื่อนครู ต่อสถานศึกษาอื่น และต่อหน่วยงานต้นสังกัด รวมทั้งการให้การยกย่องชมเชย รูปแบบการบริหารนี้มีจุดเด่นในการพัฒนาครูให้ดึงสมรรถภาพในการจัดการเรียนการสอนของตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีม ส่งผลให้โรงเรียนเกิดผลงานที่มีคุณภาพสูงขึ้นเป็นลำดับ ทางด้านวิชาการและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ชุมชน และเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทำให้มีสถานศึกษาต่างๆ ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด ขอความอนุเคราะห์ให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาดูงาน ที่สำคัญยังมีส่วนช่วยให้การทำกิจกรรมต่างๆ ในองค์กรดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน เกิดความช่วยเหลือ ความร่วมมือกันในการทำทุกกิจการงาน ทำให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จ มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์
ผลงานที่โดดเด่น ด้านสถานศึกษา สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษารอบที่ 4 จากคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษา องค์การมหาชน ในปี 2563 สถานศึกษาได้รับการประกาศให้เป็น ศูนย์การเรียนรู้ โรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น ประจำปี 2563 สถานศึกษาผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2561 และเป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ สถานศึกษาได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนพัฒนานวัตกรรม โรงเรียนปลอดบุหรี่ดีเด่น ประจำปี 2562 จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ สถานศึกษาได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน จากนวัตกรรม วงล้อท้าความแม่น ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2561 ระดับภูมิภาค สถานศึกษามีผลการจัดกิจกรรม ด้านการพัฒนาสมอง กระบวนการคิด HEAD ระดับคุณภาพดีเยี่ยม จากกิจกรรมการประกวดสถานศึกษาที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น ระดับประเทศ ด้านการจัดกิจกรรมเพิ่มความรู้ 4H ตามนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ปีการศึกษา 2560 ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้ารับเข็มเชิดชูเกียรติ พระพฤหัสบดี พร้อมเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ รางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทบุคคล กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษา ประจำปี 2564 ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เข้ารับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี 2563 ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับการประกาศเกียรติคุณให้เป็นสตรีไทยดีเด่น ประจำปี 2562 จัดโดยสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ พร้อมเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศ จากสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ประจำปี 2562 ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับเชิญเป็นวิทยากร การประชุมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพสถานศึกษาพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสถานศึกษาพอเพียง ประจำปี 2564 ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ประเมินภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับการคัดเลือกจากคุรุสภา ให้เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ประจำปี 2562 ณ มหาวิทยาลัยฟูกุอิ ประเทศญี่ปุ่น ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้เข้าร่วมการวิพากษ์ร่างยุทธศาสตร์การพัฒนา การบริหารจัดการศึกษาในการสนทนากลุ่ม โฟกัสกรุ๊ป ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิอันประกอบด้วยคณาจารย์จากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฟื่องอรุณ ปรีดีดิลก จากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นต้น
ดิฉันยึดมั่นปณิธานการทำงานที่ว่า เราจะเป็นข้าราชการที่ดี ภายใต้เบื้องพระยุคลบาท โดยปฏิบัติงานด้วยการครองตนที่ดี ครองคนที่ดี ครองงานที่ดี ด้วยคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตสาธารณะ ปณิธานนี้คือความภูมิใจในอาชีพการรับราชการของดิฉัน ตามที่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ดำรงตนเป็นต้นแบบ พระองค์มีพระราชกระแสรับสั่งว่า พระองค์ทรงทำอาชีพราชการ อาชีพที่สอดคล้องกับพระปฐมบรมราชโองการที่ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อปวงข้าราชการทุกคน และดิฉันจะมุ่งมั่นสานต่อ ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ตามมาตรฐานวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และจะเป็นกัลยาณมิตร คิดในเชิงบวก ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และศิษย์ผู้รับบริการเป็นอย่างดีตลอดไป